ยี่สิบสอง กันยายน
เออ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
เออเออ
สิ่งที่เกิดขึ้นณตรงนี้เลยครับ
เออตรงนี้ไฟ
บริเวณนี้เลยคือไฟไหม้กุฏิ
ไฟไหม้ ไฟไหม้กุฏิ
วันนั้นเนี่ยไฟตรงนี้ลุกท่วมไปหมดเลย
ก็ไม่ได้คิดอะไรที่ในใจว่าไหม้ก็คือไหม้เหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้น
อืม
ก็เดินมาเห็นพระทองเหลืองละลายลงไปกองข้างล่างฤาษีบางองค์ก็เป็นกองดินกองดินเพราะเป็นดินดิบดินดิบก็คือดินยังไม่ได้เผาก็กลายเป็นกองดินกองดินกองดินละลายหมดมองลงมาก็เห็นพ่อแก่องค์สีทองนี่แหละ
องค์นี้เหรอครับอาจารย์
เออนั่งอยู่ตรงนี้ก็นั่งอยู่ที่นั่นแหละ
อุ้ย อาจารย์อยากรู้ว่าทำไมพ่อแก่ถึงไม่ไหม้อะครับ
บุญญาฤทธิ์ของครูบาอาจารย์ที่ท่านอะไรต่างมีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์อันนี้เราก็บอกตอบไม่ได้โดยตรงเลยนะ
ครับ แม่ผมอยากรู้อย่างนี้ขั้นตอนในการสร้างพ่อแก่ปีหนึ่งสาม
สมาคมเราตั้งมาเมื่อปีหนึ่งสองค่ะแล้วก็มาสร้างเอาปีหนึ่งสาม
ครับ ย้อนกลับไปนั่นแสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ยในการปลุกเสกก็คือเหมือนกับใส่ถุงไปเงี้ยแม่
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขึ้นรถขับรถไปตามวัดต่างๆที่เขามีพิธีพุทธาภิเษก
อ่า
ไปขอร่วมพิธีเขา
อ่า
คือผมอะเอาจริงเหรียญพ่อแก่รุ่นล้านทรัพย์ผมอะแม่ก็ปลุกเสกงี้เหมือนกัน
ค่ะ
ไปขอเขาร่วมพิธีแบบในในพิธีการปลุกเสกแต่ละวัดแต่ละวัดแต่ละวัด
วันทองน้ำหอมความเข้มข้นระดับ อี ดี พี มีให้เลือก สาม กลิ่น วิเกอร์เสริมความมั่งคั่งร่ำรวย เวลโชคลาภวาสนา และมันตราเพิ่มเสน่ห์ โปรโมชั่นเฉพาะเดือนเมษายน ซื้อ หนึ่ง แถม สี่ จากราคาปกติ สามพันสองร้อยห้าสิบ บาท เหลือแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท และพิเศษ น้ำหอมวันทองขนาด สิบมิลลิลิตร ซื้อ สอง แถม หนึ่ง ในราคาพิเศษเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ชุดทดลองในราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท ทั้งหมดนี้จัดส่งฟรี สนใจสามารถสั่งซื้อหรือสอบถามมาได้ทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้เลยนะคะ
สวัสดีนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับใน อี พี นี้ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะฮะที่เราไปทำความรู้จักกับพ่อแก่กันแล้วตอนนี้ผมเดินทางมาที่จังหวัดอยุธยานะในพื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมเห็นตรงนี้นะฮะจะเป็นเหมือนกับเสาที่ค้ำหอสวดมนต์เอาไว้มีรอยไหม้บางส่วนที่นี่ครับถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ด้านหลังของผมนี้เต็มไปด้วยแสงเพลิงครับไฟไหม้กุฏิด้านหลังผมหมดเลยแล้วสิ่งหนึ่งที่ตั้งตระหง่านอยู่นั่นก็คือพ่อแก่แห่งวัดลาดชะโดครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายในกุฏินะฮะของวัดลาดชะโดนั่นเองนะคุณผู้ชมหลายคนเคยดูเทปรายการของเรานะครับเราเคยไปที่อุทยานพ่อแก่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกที่จังหวัดสุพรรณบุรีนั่นคือพ่อพลนั่นเองพ่อพลเล่าให้ฟังว่าถ้าพ่อแก่ในเมืองไทยนะครับพ่อพลยอมอยู่ท่านเดียวเลยนั่นก็คือพระอาจารย์ปืนหรือว่าพระครูปืนนั่นเองและตอนนี้ผมอยู่ภายในกุฏิของพระครูปืนปัญญาวุฒโธนะครับกล่าวนมัสการครับพระครูครับ
เจริญพรเจริญพร
พระครูครับเรื่องที่พูดเมื่อสักครู่นี้จริงๆแล้วพระครูก็ทราบเหมือนกันว่าผมเป็นลูกศิษย์พระพลนะครับแล้วก็พระพลพูดจริงๆครับคนที่เป็นลูกศิษย์พระพลน่าจะทราบเป็นอย่างดีหลายคนอาจจะเคยได้ยินวัดลาดชะโดวัดลาดชะโดเนี่ยมีหนึ่งเรื่องที่แบบโอ้โหตอนนู้นเป็นข่าวเลยนะพระครูครับ
อืม
นะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปเรื่องนั้นถามก่อนว่าวัดลาดชะโดประวัติความเป็นมาเป็นยังไงครับ
พระราชโดเนี่ยได้รับทราบจากผู้ข้าผู้แก่ว่าสร้างกันตั้งแต่กรุงแตก
หูย
กรุงแตกแล้วก็ถึงได้มาสร้างบ้านสร้างเมืองกันที่นี่เสร็จแล้วรับพระราชทานวิสุงคามสีมาพศสองพันสามร้อยสามสิบพระราชโดเนี่ยมีอดีตเจ้าวาดมายาวนานมาก
ครับ
สิบห้าองค์องค์ปัจจุบันสิบห้าองค์
สิบห้านะถ้ารวมองค์ปัจจุบันรูปปัจจุบันด้วย
สิบห้า
สิบห้ารูปเพราะฉะนั้นประวัติวัดนี้มีมาอย่างยาวนาน
อืม ยาวนานยาวนาน
แล้วที่สำคัญคือวัดลาดชะโดแห่งนี้นะครับซึ่งตามที่เราได้ทราบข้อมูลถ้าย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน
อ่า
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
อืมอืม
สิ่งที่เกิดขึ้นณตรงนี้เลยครับ
ตรงนี้ไฟ
บริเวณนี้เลยคือไฟไหม้กุฏิ
ไฟไหม้ ไฟไหม้กุฏิ คือวันนั้นน่ะเราออกจากวัดไปประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงสี่สิบเสร็จแล้วก็มีลูกศิษย์โทรบอกว่าไฟไหม้จะถึงกุฏิข้างล่าง
ครับ
ก็ให้งัดกุฏิเข้ามาปรากฏว่าข้างในไฟเต็มหมดแล้ว
ไฟลุกท่วมเลยนะเพราะเพราะว่าผมเห็นภาพแล้วเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้คุณผู้ชมให้ดูคือวันนั้นเนี่ยไฟตรงนี้ลุกท่วมไปหมดเลย
ร่วงหมดเลย เราก็คนก็โทรตามอะไรต่างก็ไม่ได้คิดอะไรที่ในใจว่าไม่ก็คือไม่เหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้น
อืม
ก็เดินมาเห็นพระทองเหลืองละลายลงไปกองข้างล่าง
พระทองเหลืองนะ
เออทองเหลืองหน้าตักประมาณสิบหกนิ้วก็ตั้งใจแล้วอย่างอื่นจะเหลือหรือ
อ่า
ก็พอดีข้างฝากุฏิมันยังไม่มันไหม้หมดแต่ว่ามันยังเป็นถ่านอยู่
อืม
ก็เลยขึ้นไปที่หอสวดมนต์แล้วก็มองเออข้างๆมาแล้วก็มองตรงมามองตรงมาก็เห็นพ่อแก่องค์สีทองเลยแหละ
ข้างๆนี้ องค์นี้เหรอครับอาจารย์
เออนั่งอยู่ตรงนี้ก็นั่งอยู่ที่นั่นแหละ
อุ้ย ถ้าย้อนกลับไปก่อนวันที่ยี่สิบสองกันยาปีห้าแปดเนี่ยหิ้งเป็นแบบนี้เลยไหมครับ
มันก็แบบลักษณะเนี้ย
ลักษณะนี้แล้วพระอาจารย์ยืนอยู่ตรงหอ
หอสวดมนต์
หอสวดมนต์แล้วมองเข้ามาแน่นอนแหละครับพระประธานที่อยู่ที่นี่หรือว่า
เลื่อน ละล้มละเลื่อนละลาดหมด
บางองค์ละลาย
ฤาษีบางองค์ก็เป็นกองดินกองดินเพราะเป็นดินดิบดินดิบก็คือดินยังไม่ได้เผาก็กลายเป็นกองดินกองดินกองดินละลายหมด
แล้วสิ่งที่ยังคงตั้งตระหง่านอยู่คือพ่อแก่องค์นี้เลย
พ่อแก่ เออองค์องค์จะให้ศิษย์เดินเข้ามาแล้วเราก็มายกพ่อแก่ออกไป
ครับ
เอาโต๊ะท่านไปด้วยโต๊ะที่มีสำหรับตั้งท่านใช่ไหมพอเราเอาพ่อแก่เอาโต๊ะวางแล้วก็เอาพ่อแก่ตั้งโต๊ะก็ล้มหักโคมเลยโต๊ะกลายเป็นถ่านไปแล้ว
แล้วแสดงว่าโต๊ะที่ตั้งพ่อแก่เนี่ยไหม้หมดแล้ว
ยังเป็นถ่าน อืมเป็นถ่านแต่ยังนั่งยังทรงอยู่ได้ยังเอารับพ่อแก่อยู่ได้
วัสดุที่ทำเนี่ยครับอาจารย์
ดิน
ดินเลย
ดิน แล้วพ่อแก่เดิมทีเป็นดินดิบนะ
ดินดิบหมายความว่าดินที่ไม่ผ่านการเผา เป็นดินดิบนั่นแสดงว่าที่เห็นอยู่นี่เป็นดินหมดเลยใช่ไหมพระอาจารย์
ดินทั้งหมดเลย
ก่อนที่จะถ่ายรายการพระครูพาผมมาในห้องนี้แล้วก็มาชี้ให้ดูว่าเราตามสันนิษฐานนะพระครูเนอะว่าตรงนี้เป็นเป็นช่วงบริเวณหน้าผากของพ่อแก่
อืม อืม
แล้วก็ขึ้นไปเนี่ยเหมือนเอาดินอีกชั้นมาโปะเอาไว้
อืม
ตรงบริเวณเศียร
อืมอืมค่ะ
พระครูกำลังจะบอกว่าไม่แน่ในเศียร
อืมอาจจะมันกระดูกกระดูกหรือของอาถรรพ์อะไรอยู่ในนี้ก็ได้
อาจจะมีอะไรฝังอยู่ก็ได้ พระอาจารย์อยากรู้ว่าทำไมพ่อแก่ถึงไม่ไหม้อะครับ
อันนี้เราก็บอกตอบไม่ได้โดยตรงเลยนะด้วยบารมีครูบาอาจารย์หนึ่งเรื่องสองสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเป็นเรื่องของจิตวิสัยที่เราจะพูดอันนี้ก็ด้วยงานบุญญาฤทธิ์ของครูบาอาจารย์ที่ท่านอะไรต่างมีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์มีมหิทธานุภาพอยู่
ครับ แล้วพ่อแก่องค์เนี้ยครับพระอาจารย์
อืม
อยู่คู่กับวัดลาดชะโดมาตั้งแต่แรกเลยเหรอครับหรือว่าไงครับ
พ่อแก่องค์เนี้ยเดิมทีเนี่ยอยู่ที่วัดสะแกและหลวงพระเดชพระคุณหลวงปู่พระราชมงคลมุนีพรทิยาโนท่านบวชอยู่ที่วัดสะแก
ครับ
ทีนี้หลวงพ่อเนี่ยท่านบวชเล่าให้ฟังว่าท่านก็ไปอยู่ในกุฏิวัดสะแกเนี่ยก็มีพ่อแก่องค์นี้อยู่แล้ว
เห็นอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
นั่นแสดงว่าอายุร้อยกว่าปีได้
ร้อยร้อยกว่าปีอยู่แล้วอันนี้ก็ท่านก็บูชาท่านมาตลอดแล้วต่อมาท่านมาเป็นเจ้าวาดวัดชัยพฤกษ์มาลา
ครับ
ท่านก็เอาพ่อแก่มาที่วัดเจพฤกษ์ตอนที่อยู่วัดเจพฤกษ์เนี่ยน้อยคนที่จะได้เห็น
ทำไมอะครับ
ก็เพราะว่าท่านไม่ได้ไว้ข้างนอกท่านเอาไว้ในห้องนอนท่าน
เอาไว้ในห้องนอนเลยที่ท่านจำวัดอยู่
อืม เออไว้หัวนอนท่านเลย
ครับ แล้วทีนี้พ่อแก่องค์นี้ครับมาอยู่กับพระอาจารย์ปืนได้ยังไง
เดิมทีเนี่ยลูกศิษย์ภายในหลวงพ่อเท่านั้นที่จะรู้ว่าพ่อแก่มีในกุฏิ
ครับ
อย่างเช่นคุณนัทเนี่ยเป็นลูกศิษย์รุ่นใหญ่ก็ขอหลวงพ่อหลวงพ่อท่านก็จะให้เลย
อ่ะ ให้เลยเหรอครับ
ให้เลยไปอยู่กันได้สักสามวันสี่วันก็นอกมาคืนเคกหัวเคกหูคนในบ้านหมด
เหมือนท่านรู้
เออท่านรู้ท่านรู้อยู่แล้วท่านก็เลยยกให้เราเลยตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่
ตอนนั้นพระอาจารย์บวชอยู่ใช่ไหมครับ
วันเนิน
เป็นเณรอยู่ที่
ไปซ้อมเนินวัดชัยพฤกษ์
ที่นี้พอตอนได้พ่อแก่แล้วพระอาจารย์คนอื่นเนี่ยได้ไปโดนเรื่องราวต่างๆก็จะเป็นเขกหัวดึงหูบ้างแหละแล้วพระอาจารย์เคยโดนอะไรบ้างครับ
ไม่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 เคยไม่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 มีอะไร
ไม่เดไม่เลย พ่อแก่องค์นี้ครับอาจารย์ท่านชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อไม่มีแต่ว่าหลวงพ่อท่านก็เรียกพ่อแก่พ่อแก่มาตลอด
รูปแบบอัตลักษณ์ครับพระอาจารย์
คือรูปแบบอัตลักษณ์เนี่ยคือสันนิษฐานว่าลูกศิษย์คงปั้นกันเองต่าง
ครับ
พ่อแก่เราก็เคยอธิบายให้หลายคนฟังว่าพ่อแก่เราไม่ใช่พระฤาษีพ่อแก่เราเป็นเหมือนครูบาอาจารย์ขมังเวท
อ๋อ
เสร็จแล้วก็พอสิ้นชีวิตไปลูกศิษย์ลูกหาก็ปั้นขึ้นมากราบไหว้บูชา
พระอาจารย์กำลังจะบอกงี้ว่าพ่อแก่เนี่ยโอเคแหละไม่ได้เปรียบว่าเป็นฤาษีแต่เป็นครูบาอาจารย์
อืม อืมเป็นครูใหญ่
เป็นครูใหญ่
อืม
แล้วก็เลยปั้นในรูปแบบนี้นั่นแสดงว่าถ้าพระครูพูดอย่างนี้พ่อแก่องค์นี้อาจจะมีตัวตนจริงในอดีตชาติ
อืม
ทีนี้ในในความหมายของพ่อแก่ทั้งร้อยแปดเนี่ยพระอาจารย์
อืมไอ้คำว่าร้อยแปดเนี่ยมันหมายความว่ารวมทุกอย่างทุกเรื่องแหละทุกเรื่องเอ
สรรพวิชารวมเอาไว้
อต่างว่านเราเรียกว่าว่านร้อยแปด
ครับ
แต่จริงๆว่านมีเป็นพันชนิดฤาษีเรียกร้อยแปดตนก็คือเรียกครอบคลุมไปเลยต่าง
พระอาจารย์เลยบอกว่าน่าจะมีมากกว่าร้อยแปดตนด้วย
เออเยอะแยะต่างๆเราต้องคุยกันว่าฤาษีเนี่ยก็เป็นเรื่องอาภัพอยู่นิดหนึ่งเกิดก่อนพระพุทธเจ้ามีมาก่อนพระพุทธเจ้าก็เลยนะมั้ยได้แค่สมาบัติแปดฤาษีเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้แต่โบราณสมัยก่อนดึกดำบรรพ์เลย
ครับ ครับ
เบื่อหน่ายชีวิตทางโลกก็เข้าป่าบวชตนเป็นฤาษี
บำเพ็ญตน
คราวนี้ไอ้คนที่อยากจะรู้วิชาอยากจะเรียนวิชารู้ว่าคนนี้มีวิชาท่านนี้มีวิชาก็ตามไปเรียนกับท่าน
อ๋อ
อืมก็เลยเลยยกย่องตฤาษีว่าเป็นครูเราสังเกตว่าในพุทธประวัติพระพุทธเจ้าเองก็ไปศึกษากับอุทกดาบสกับอาราดาบสพระองค์ก็ฟังแล้วศึกษาแล้วก็มันไม่ใช่หนทางพ้นทุกข์ก็เลยได้ศึกษาด้วยตนเอง
อืม
อืม
ครับ
คราวนี้ทำไมต้องมาพูดถึงเรื่องนี้ให้ฟังว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยหรือพวกเราสาพุทธศาสนิกชนเนี่ยมันไม่ได้พุทธแท้หรือแท้จริงหรอก
อืม
มันปนพุทธพราหมณ์ผีอย่างเช่นงานทำบุญบ้านคืออ้าวเขาบอกให้คุณนัดจุดธูปจุดเทียนบูชาพระพุทธ
ครับ
พุทธเจ้าไม่เคยสอนให้ท่านเราบูชาท่านโดยที่ธูปเทียนต่างๆ
อืมคือเราก็ต้องทำความเข้าใจเนอะไม่ต้องโกหกตัวเองว่าในยุคนี้เป็นพุทธพราหมณ์ผีเนี่ย
อืม
มันรวมกันแล้วทีนี้พระอาจารย์ใครนะครับที่จะสามารถบูชาพ่อแก่ได้
ทุกคนบูชาได้หมดแต่ว่าเราบูชาเพื่ออะไรคนเราเนี่ยขาดที่พึ่งทางใจ
ครับ
ก็อะไรไหมเอาสิ่งนี้เป็นที่พึ่งอย่างพวกนักศิลปศาสตร์ลิเกโขนละครนักร้องนักรำ
ครับ
ก็บูชาในส่วนของครูดนตรีช่างอะไรมีครูนั่นแหละ
ครับน่าแสดงว่าถ้าอย่างเงี้ยพระอาจารย์
นี่จ้ะ อืม
ก็ทุกอาชีพก็สามารถบูชาพ่อแก่ได้แต่ต้องถามใจตัวเองก่อนว่าจะบูชาเพื่ออะไรพระอาจารย์ทีนี้ในการที่ใครจะบูชาพ่อแก่หลักวิธีการบูชาควรจะทำยังไง
ได้ทั้งนั้น ว่าอืม เพื่ออะไร บูชาเนี่ยบูชาด้วยความเคารพเคารพเนี่ยด้วยกายวาจาใจเคารพด้วยกายวาจาใจยังไม่พอนามหลักพระพุทธศาสนาเราบูชาด้วยอมิตรทานกับบูชาด้วยธรรมทานอมิตรทานเนี่ยข้าวของดอกไม้ธูปเทียนแต่บูชาธรรมะก็ดูเกิดการสวดมนต์สวดพรไม่คือข้อนี้สำหรับคนที่บูชาเกณฑ์นิดหนึ่งก็คือบูชาพระแก่ก็ต้องมีข้อหมายว่าจะให้ดีจะให้เด็กมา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 เล่นมาอะไรวุ่นวายเลยนั้น
อ๋อ
ทำไมให้มันเป็นผู้บำเพ็ญตบะบำเพ็ญทาน
ครับ
เด็กมาเล่นเจ้าเจ้าเดี๋ยวอาจจะมีโทษมีภัยก็ได้
สิ่งที่ตามมาซึ่งคนที่บูชาพ่อแก่เนี่ยน่าจะทราบกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วในส่วนตัวผมเนี่ยบูชาพ่อแก่มีกินไม่มีอดครับ
อืม บางครั้งเนี่ยบูชาแล้วเรามานั่งงอมืองอเท้าผู้บูชาเองก็ต้องทำด้วย
แต่เราต้องเริ่มที่เราศรัทธาก่อน
อืม
แล้วคนที่บูชาไปแล้วไม่เกิดผลแล้วอาจารย์เป็นเพราะอะไรครับ
คนเราบางครั้งก็มีการเป็นของตัวตัวเองมันเป็นฝืนนึกคิดกรรมไม่ได้เอาสิ่งนี้เป็นที่พึ่ง
ทีนี้อย่างที่พระอาจารย์เราได้ทราบแล้วว่าในวิธีการบูชาพ่อแก่อย่างไรและบูชาไปจะเกิดผลอย่างไรผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะพอทราบแต่ว่าที่มาวันนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่คือผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าพระอาจารย์ผมสร้างเหรียญพ่อแก่
อืม อืม อืม
ตามที่นิมนต์พระอาจารย์ไปปลุกเสกด้วยผมไปเข้าร่วมพิธีครั้งแรกที่วัดประดู่พระอารามหลวงเอาพ่อแก่รุ่นล้านทรัพย์ไป
อืม อ่า อืม
สร้างจำนวน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหรียญ
อืม
และในการสร้างครั้งนี้หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเงินบางส่วนเราก็จะไปช่วยโรงพยาบาลแล้วก็โรงเรียนที่ยากไร้
อันนี้เราอนุโมทนาเรื่องนี้คุณมีจิตศรัทธาเราทำกันเนี่ย
ครับ
บางสิ่งเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแต่เราอาศัยความสามารถความรู้สิ่งที่เรามีเอาไปช่วยประโยชน์กับสังคมอืม
ครับ และวันนี้นำให้พระอาจารย์ได้ดูด้วยครับเดี๋ยวขออนุญาตให้พระอาจารย์ดูนะฮะ
อืม อืม อืม
อ่ามีสองเหรียญด้วยกันผมเรียกว่าเนื้อเงินลงยาพื้นลิเกครับพระอาจารย์ครับ
เออฮุลิเกเออสวัสดีคือเงี้ยคือรูปพ่อแก่หรือรูปเศียรเนี่ยก็คือเหมือนรูปแทนครูบาอาจารย์เราจะทำมาหากินในศิลปศาสตร์ต่างๆนึกถึงว่าเนี่ยเป็นครูเรา
นี่ นะฮะ อ่า
ขายไม่ดีนึกถึงครูขอช่วยขายดีหน่อยต่างๆก็ยังมีที่พึ่งทางใจ
อีกหนึ่งเหรียญครับพระอาจารย์ให้พระอาจารย์ดูครับ
เออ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 
เหรียญเงินหน้ากากทองคำซุ้มทองคำครับ
อ่าแล้วก็ทองคำเป็นนี่มานี่มาดีเป็นต่อเงินต่อทอง
อืม
มีเงินมีทองก็ต่อเงินต่อทอง
ครับ
วิชาบางวิชายังต้องเอาเงินทองมาขึ้นครู
นั่นคือเรื่องราวนะครับที่ได้สอบถามพระอาจารย์นะครับทำเทปนี้ขึ้นมา อี พี นี้ขึ้นมาเพื่อให้คุณผู้ชมได้ทราบเนี่ยว่าประวัติของพ่อแก่เป็นไงหลายคนบอกว่าเอ้าแล้วเหรียญเนี้ยพ่อแก่ท่านชื่อว่าอะไรอย่างที่พระครูบอกเลยพ่อแก่มีทั้งร้อยแปดตนเราเรียกรวมๆได้เลยว่าพ่อแก่
อืม แล้วนึกอธิษฐานเอาก็มีคาถาบูชาที่ประจำตัวท่านที่หลวงปู่พระราชมงคลมุนีหลวงปู่คอนบอกมาโอปัญจพิชนุกันลือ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 นมะพระโสมาลี
ครับ ครับ นะครับวันนี้ได้ข้อมูลเกี่ยวกับพ่อแก่และวิธีการบูชาพ่อแก่ควรจะเป็นอย่างไรและบูชาแล้วได้อะไรทั้งหมดทั้งมวลก็คือตอนนี้นะครับอยากจะบอกว่าใครที่สนใจเหรียญพ่อแก่รุ่นล้านทรัพย์นะซึ่งสร้างเพียง
อืม อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหรียญเท่านั้นเองในเพจของรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่บอกอย่างนี้แล้วกันรายการลุ้นหมดแล้ว
อ๋อ
ไม่มีแล้วใครอยากจะร่วมลุ้นนะฮะใครอยากจะจองในรายการลุ้นนะครับแล้วมีรายชื่อศูนย์จองขึ้นให้ตรงหน้าจอตรงนี้นะครับสามารถเข้าไปทักสอบถามได้เลยแล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์เลยครับอันนี้ผมอยากจะบอกว่าอันนี้ครับพระอาจารย์เป็นเหรียญที่ผมเรียกว่าเหรียญเนื้อเงินลงยาพื้นลิเกสร้างเพียงยี่สิบ
บูชา บูชา อืม เจอร้อยจุด
เหรียญเท่านั้นเองแถมนะครับ
อ๋อครับ
แถมมาคนที่เช่ายกลังไป
อ๋อจริง
เพราะนั้นศูนย์จองมีนะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์มากๆนะครับ
นะ เออเอา
ที่ให้ความรู้กับรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่แล้ว
ประชาสัมพันธ์นิดหนึ่ง
ได้ครับ
ตอนเนี้ยอาตมาภาพกำลังทำอุทยานประวัติศาสตร์ทุ่งสามหมื่นหมู่หกตำบลจักราชอำเภอปะไข่เนี่ยเวิร์กตรงเนี้ยเรียกสามหมื่นก็เพราะว่าคนเก่าเล่าให้ฟังว่าฐานไทยรบกับพม่า
อืม
แล้วฐานไทยแพ้สามหมื่นก็เรียกตรงนี้ว่าสามหมื่น
อ๋อ
เราก็คิดว่าเราเนี่ยอยากจะสร้างพระพุทธรูปที่ถึงสามหมื่นจะอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ตายไปแล้วที่ที่บริเวณนี้
ทั้งสามหมื่นนายทั้งสามหมื่นคน
นั้นสามหมื่นนะต้องต้องสามหมื่นนะ
อ๋อพระอาจารย์อยากจะร่วมบุญจะทำยังไงได้บ้าง
ก็ที่หน้ากลุ่มพระครูปืน
ในเพจนะเดี๋ยวผมขึ้นชื่อเพจให้
ในเพจ อ่า
นะใครอยากจะร่วมบุญในการสร้างก็ติดตามในเพจได้เลยเดี๋ยวมีข่าวสารบอกวันนี้ได้มาหาพระครูเป็นที่เรียบร้อยนะวันนี้กลับขอบคุณพระอาจารย์มากๆครับ
อ่าในเพจ เอออ่าอ่าอ่าเอา
ก่อนที่จะลากันไปวันนี้อยากให้พระอาจารย์เป่าหัวให้หน่อยได้ไหมครับนี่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 
อ่า ได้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  ที่พระขายมาสยมาอุมหาพระไฟมามาพุทธันเตโยเทวนโตโยหาโพธามาพุทธยะพุทธ อ่ะ
สาธุ ตอนนี้ผมอยู่ในสมาคมสงเคราะห์สหายศิลปินนะครับสวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
นะแม่ดาวนะเราเคยเจอกันแล้วในคลิปของพ่อแก่นะครับที่เรามาทราบถึงประวัติพ่อแก่ที่วัดพระพิเรนแห่งนี้ต้องเท้าความงี้แม่แม่เป็นกรรมการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่นี่
อยู่มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก
ปัจจุบันนี้แม่มีกรรมการเยอะไหม
มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด คนค่ะ
ยี่สิบเอ็ด คนนะวันนี้ต้องขอบคุณนะฮะท่านนายกสมาคมด้วยที่ให้ความเมตตากับเราในการที่มาสัมภาษณ์ถึงที่นี่แล้วก็เดี๋ยวช่วงสายๆนิดนึงนะฮะจะมีพิธีเทวาภิเษกเหรียญพ่อแก่รุ่นล้านทรัพย์ของเราถือว่าเป็นวาระสุดท้ายแล้วที่นี่นะครับมีพาพิธีมาบวงสรวงบอกกล่าวเล่าสิบพ่อแก่แม่ผมอยากรู้อย่างนี้ขั้นตอนในการสร้างพ่อแก่ปีหนึ่งสาม
สมาคมเราตั้งมาเมื่อปีหนึ่งสองค่ะแล้วก็มาสร้างเอาปีหนึ่งสาม
ครับ อือหือสร้างเพราะอะไรแม่
ใช่ สร้างก็เพื่อช่วยศิลปินอะไรพวกเนี้ย
อือหือ
ศิลปินที่ยากไร้อะไรเนี่ย
แล้วในการปลุกเสกล่ะแม่
ก็สมัยนั้นสมาคมก็ไม่ค่อยมีทุนอะนะ
อือหือ
ก็สร้างมาไม่มากเท่าไหร่ค่ะ มีเหรียญทอง มีเหรียญเงิน มีเหรียญทองแดงกระไหลทอง มีสามเนื้อ
แค่นี้นะในการสร้างเนี่ยจำนวนหลักพันหรือหลักหมื่นแม่
หลักพันค่ะ ไม่ไม่มีเป็นหมื่น
อืม ของผมก็สร้างพ่อแก่ล้านทรัพย์หลักพันเหมือนกันแม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหรียญเท่านั้นจริงๆเนี่ยผมว่าในการจัดสร้างอ่ะเรามีวัตถุประสงค์ในการที่เราอยากจะเผยแผ่บารมีครูอยากให้คนได้รู้จักพ่อแก่อยากให้คนได้เช่าหาบูชาพ่อแก่ไปแล้วเกิดพุทธคุณกับตัวเองซึ่งอันนี้มันเป็นความเชื่อแต่เหนือสิ่งอื่นใดถ้าคุณเริ่มจากศรัทธาเนี่ยผมว่าแค่ศีรษะพ่อแก่หรือว่าเศียรพ่อแก่เนี่ยแค่นั้นก็เพียงพอแล้วในการปลุกเสกแม่เอาไปปลุกเสกที่ไหนบ้าง
ปลุกเสกก็วัดสุทัศน์แล้วก็วัดใหม่อมตรส
อืมที่บางขุนพรหมนี่เอง
จ้ะแล้วก็วัดเกตุมมหาชัยค่ะเลยมหาชัยไปนิดนึง
ย้อนกลับไปนั่นแสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ยในการปลุกเสกก็คือเหมือนกับใส่ถุงไปเงี้ยแม่
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขึ้นรถขับรถไปตามวัดต่างๆที่เขามีพิธีพุทธาภิเษก
อ่า
ไปขอร่วมพิธีเขา
อ่า
คือผมอะเอาจริงเหรียญพ่อแก่รุ่นล้านทรัพย์ผมอะแม่ก็ปลุกเสกงี้เหมือนกัน
ค่ะ
ไปขอเขาร่วมพิธีแบบในในพิธีการปลุกเสกแต่ละวัดแต่ละวัดแต่ละวัดวัดประดู่พระอารามหลวงไปที่วัดบางนา วัดท่ากระบือสำนักสงฆ์วิมุตติยารามก็ไปแล้วก็มีพระเกจิท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกให้แล้วผมว่าในการปลุกเสกเหมือนเหมือนกันเนอะคือผมก็อยากทำให้เป็นเหมือนแบบนั้นเหมือนกันในการที่เราไปขอฝากปลุกเสกปลุกเสกปลุกเสกจุดเริ่มต้นผมว่าเริ่มต้นจากที่เราศรัทธาเรานับถือตอนนั้นแม่ก็แม่แม่อยู่ในเหตุการณ์ไหมในการที่ห่อไปเอาถุงไปไปตามที่ต่างๆ
ค่ะ ค่ะ ก็ใส่ใส่ถุงไปค่ะไปก็ถุงแล้วเอาขึ้นรถ
จุดประสงค์ตอนนั้นก็คืออยากที่จะให้คนบูชาและนำเงินที่ได้มาเนี่ยสร้างมาทำนุบำรุง
มาบำรุงสมาคม ในงานไหว้ครูแต่ละปีเพราะว่าช่วยกันบริจาคคนละเล็กละน้อย
อืม ครับ ครับแม่ถามนิดนึงสิเหรียญพ่อแก่ปีหนึ่งสามเนี่ยนะตอนนั้นที่ปล่อยให้บูชาเนี่ยเหรียญละเท่าไหร่
เหรียญละยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ใช่ค่ะ
หมดไหม
ยังไม่หมดค่ะ
อืม
ก็ตอนนั้นก็ขายได้ไม่เยอะเท่าไหร่เราก็เหลืออยู่ส่วนหนึ่งก็เสร็จแล้วมีคนจีนแถววัดพระพิเรนเนี่ยแกขับรถไปที่แกมาเล่าให้ฟังนะ
อือฮึ
ขับรถไปแล้วแกหลับใน
ครับ
แล้วมีพ่อแก่เนี่ยเอาไม้ไปให้เท้าไปกระทุ้งแกแล้วแกตื่นแล้วแกรอตายแกมาเหมาไปหมดเลย
เหรอ อืม เหนือสิ่งอื่นใดคือผมจะบอกว่าเราไม่อยากให้มองเรื่องราคงราคานะแต่ว่ามันเป็นความจริงของโลกใบนี้เอาจริงๆนะไม่รู้หรอกครับสี่สิบ ห้าสิบปีข้างหน้าเนี่ยเราอาจจะเช่าติดเอาไว้ลูกหลานเรามาเห็นนี่เฮ้ยพ่อแก่รู้ล้านทรัพย์ที่เขาหากันนี่เพราะว่าสร้างน้อยอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้เหมือนตอนนี้ครับซึ่งผมเนี่ยโอ้ไขว่คว้ามากพ่อแก่ปีหนึ่งสามนะหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอใช้คำนี้กันพลิกแผ่นดินหาก็หาไม่ได้ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าพ่อแก่เลือกคนเหมือนกันใครจะเป็นลูกหลานพ่อแก่เนี่ยโอ้โหไม่ไม่ธรรมดานะครับหนึ่งสิ่งที่ผมไม่เคยบอกใครจะคุยกับท่านองค์อูอยู่ตลอดเวลาแม่เราเริ่มทำรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่มาตั้งแต่ศูนย์ศูนย์คนดูด้วยซ้ำไปหรือศูนย์การติดตามด้วยซ้ำไปเราเดินมาถึงตรงนี้แม่เราหนึ่งล้าน subscribe แล้วหนึ่งล้านคนครับสำหรับผมไอ้อูเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายเลยนะฮะเราต้องผ่านอุปสรรคมาเยอะแยะมากมายแม่แม่เชื่อไหมผมเนี่ยยึดเหนี่ยวพ่อแก่แน่นอนผมเชื่อว่าพ่อแก่นำทางเราไปแต่ละสถานที่แล้วเชื่อว่าทุกสถานที่ที่เราไปเนี่ยเป็นเหมือนสะพานบอกต่อกันไปว่าเดี๋ยวไปที่นี่นะเดี๋ยวจะไปเจอแบบนี้ไปเจอแบบนี้ไปเจอแบบนี้มันมาตอบโจทย์วันนี้แม่ว่าสิ่งที่เราคิดคือมันถูกผมกล้าพูดเลยว่าเราใช้พ่อแก่นำทางเลยครับหนึ่งล้าน
อืม
subscribe ที่เราได้มาจริงๆต้องขอบคุณแฟนรายการทุกท่านด้วยนะครับที่เอ็นดูพวกเรานะแต่หนึ่งสิ่งที่เหนือสิ่งอื่นใดเรานับถือพ่อแก่มากใช้คำนี้นะอ้าวแม่วันนี้ขอบพระคุณมากๆนะ
ก็แล้ว จ้ะ
ขอบพระคุณมากครับ
จ้ะ
สิทธิกำมังการงานพดุงเพื่อบำรุงยาช้าเลยนางขอให้ได้สมประสงค์พันเธอ
จากพิธีไปแล้วนะครับคุณผู้ชมได้เห็นภาพในพิธีเทวาภิเษกในวันนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยถือว่าเป็นวาระสุดท้ายเหรียญพ่อแก่ล้านทรัพย์นั่นเองสร้างเพียง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหรียญนะครับวันนี้อยู่กับอีกหนึ่งท่านนะครับซึ่งเห็นหน้าค่าตาอยู่แล้วครับในคลิปของ อี พี พ่อแก่นะครับที่วัดพระพิเรนแห่งนี้อาจารย์มอสนั่นเองอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณนัท
กล่าวขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์คือผมสร้างเหรียญพ่อแก่รุ่นล้านทรัพย์มา
ครับ
มีหนึ่งเหรียญที่หลายคนอยากจะได้มากแต่ว่าสร้างเพียงยี่สิบเหรียญเท่านั้น
อืม
เนื้อเงินบริสุทธิ์ครับลงยาผมเรียกว่าพ่อแก่ล้านทรัพย์ลงยาพื้นลิเก จริงๆอาจารย์คือถ้าย้อนกลับไปเมื่อสมัยเด็กๆเนี่ยผมผมชอบลิเก
ครับ
ผมไปดูลิเกอยู่บ่อยพอเรามาเห็นเหรียญเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยย้อนกลับไปเมื่อก่อนเนี่ยลิเกเขาบูชาพ่อแก่นะ
ใช่ครับเพราะศิลปะลิเกเนี่ยมันคือพื้นบ้านพื้นถิ่น
อืม ครับ
ที่ใกล้ชิดกับคนดูมากที่สุด
อืม
เมื่อสักครู่เนี่ยได้แอบเห็น
ครับ
แอบเห็นจากรูปแต่ไม่ได้เห็นเหรียญจริงครับ
ครับ
มีสีสันชมพูเขียวฟ้าม่วงดำแดง
อืม
ที่อยู่ในกรอบของพ่อแก่ล้านทรัพย์นะครับที่ทำเป็นพิเศษแค่ยี่สิบองค์เนี่ย
ครับ อือฮึ
พอพูดคำว่าพื้นลิเกเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าครูบาอาจารย์เราอะได้ไปอยู่ในความศรัทธาของคนน่ะและเพียงแค่ยี่สิบเหรียญเฉพาะมากนะ
อือฮึ
ต้องบอกว่าการที่สร้างเหรียญพ่อแก่มาเนี่ยไต่เต้ามาจากพื้นเพของความศรัทธาศรัทธาในครู สำหรับครูเนี่ยสอนให้เรามีวิชาชีพในการทำมาหากินเอาแนวทางการดำเนินทางหากินความรู้จากที่ได้จากครูบาอาจารย์เนี่ยไปประกอบกับศีลธรรม
ครับ อืม
หากินโดยมีศีลธรรม
อืม
ผมเคยพูดเสมอว่าปฏิบัติให้ท่านเสมือนญาติผู้ใหญ่ภายในบ้านเรา
ใช่
เรามีพื้นเพมาจากความศรัทธา
อืมอาจารย์แล้วอาชีพไหนที่จะสามารถบูชาพ่อแก่ได้บ้าง
ทุกอาชีพครับเพราะทุกคนมีครูทั้งหมด
อืม ตามที่อาจารย์ได้เล่าให้ฟังว่ามีเรื่องราวเกิดขึ้นแต่ว่าต้องยืนอยู่ในพื้นฐานของความเชื่อส่วนบุคคลนะอาจารย์มอสขอบคุณมากครับ
ครับ ยินดีครับยินดีครับ
ภาพที่เห็นเนี่ยในการพิธีพุทธาเทวาภิเษกวาระสุดท้ายที่วัดพระพิเรนแล้วก็มีพราหมณ์เนี่ยมาประกอบพิธีนอกเหนือจากนี้นะครับเรายังนำไปร่วมกับพิธีพุทธาเทวาภิเษกอีกหลายวาระด้วยกันวาระแรกเนี่ยเราไปที่วัดประดู่พระอารามหลวงนะครับปลุกเสกพร้อมกับเหรียญนั่งพานรุ่นรับทรัพย์ของหลวงปู่สมานสุธรรมโมไม่ว่าจะเป็นพระมหาสุรศักดิ์นะครับเจ้าวาดวัดประดู่พระอารามหลวงหลวงปู่สมานสุธรรมโมหลวงปู่อุทัยแล้วก็อีกหลายพระอาจารย์ด้วยกันแล้วก็วาระที่สองเนี่ยปลุกเสกที่วัดหลวงปู่เสงวัดบางนานั่นเองนะครับในพิธีเนี่ยก็มีหลวงพ่อชำนาญนะครับแห่งวัดชินวนารามหลวงพ่อออสแห่งวัดสายไหมนะครับแล้วก็พระอาจารย์สุนทรแล้วก็อีกเยอะแยะมากมายรวมไปถึงวาระที่สามนะครับที่เราไปปลุกเสกนะฮะที่วัดท่ากระบือนะครับไปปลุกเสกที่วิหารหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือวันนั้นมีหลวงพ่อวิมุตติมาด้วยพระครูปืนแห่งวัดลาดชะโดพระอาจารย์เลี้ยงแห่งวัดจอมเกตนะครับแล้วก็มีการอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวด้วยนะฮะนั่นก็คือหลวงปู่สมานสุธรรมโมหลวงพ่อเพชรนะฮะแห่งวัดประดู่ทรงธรรมพระอาจารย์ตู่วัดคอกหมูครับพระอาจารย์ชุมพรสันตสีโรแห่งวัดป่าอรุณธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยครับถือว่าเป็นอาจารย์ของผมเลยนั่นก็คือพ่อพลเพคราชมุนีแห่งอุทยานฤาษีองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเหรียญพ่อแก่ในการสร้างเราตั้งใจสร้างไว้ในแผ่นดินผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าในการบูชาพ่อแก่มีกินไม่มีอดแน่นอนครับ